ครับก็สวัสดีครับอยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วครับ <coughs> โอ้เสียงจะหายนะครับ นี่ก็ ต้อมหมอผีกำลังล้างรถครับ
ไม่ได้ล้างครับ ผมไม่ได้ล้าง
โอ้ วันนี้เขามีลูกน้องช่วยล้างรถด้วย
ผมปวดตั้งแต่เมาครับ
<coughs>
ส่วนกลาง
เจ้ายักษ์ก็ล้าง ถูๆนิดหน่อยๆก็สะอาดแล้วครับ
สาดตรงไหนมัน
ไม่อันนี้ไงน้ำมันอันนี้ไง น้ำมันขังอ่ะ
น้ำค้าง ตำรวจจับข้อหาอะไรเนี่ย
ไม่มีตำรวจจับน้ำมันขัง
ข้างใคร ยังไม่หมดอีก
ใน
ไม่ไหวกูยืนตรงเนี้ยประมาณ10 กว่าคันแล้วเนี่ย
ต้องเข้าซอยนี่
ไอ้เหี้ย อามุยวัดอามุยหมู
เออขัดขัดถูๆไป
นี่ครับมันคุณค่า
นี่ครับสภาพ เจ้าของรถนะครับนี่ ดูสภาพครับ จ้ารถไหนโบรเหรอวะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวทุ่งเดินจ้ารถอ่ะ เธอเกเวียโบรเหรอวะ
ไม่ใช่เท่าแก่ครับ
<laughs> เฮ้ยเรื่องของคุณโครใจน้อง
ไหนสติ๊กเกอร์ติดหน้ากระจกหลัง เห็นอะไรแม่ฟิล์มในรถใครจะมองเห็น
มันไม่ใช่ของติดบ้าน มันของติดรถ
เอ๊ะ นั่น ให้เอาใส่ในรถให้เอาใส่ในรถไว้ให้เขาเห็นใครจะเห็นฟิล์มขนาดนี้
ไม่เราก็ใส่ข้างนอกวะ
มันไม่มีสติ๊กเกอร์เป๊ะต้องหาสติ๊กเกอร์
โอ้ ต้องให้กูหาให้ด้วยไหม
หาตัวโน่
เออ <laughs>
ปกติรถเรามามีสติ๊กเกอร์ใส่ดิ
ให้แม่หาสติ๊กเกอร์ด้วย
มันมีตังค์เอาตังค์ด้วยค่าติดสติ๊กเกอร์1,000
น่ะ <laughs> สติ๊กเกอร์เฉยๆเหรอ
ไอ้แค่สติ๊กเกอร์อันเดียว
1,000
<laughs>
ค่าติดสติ๊กเกอร์ ซื้อหวยซื้อหวย
ซื้อไม่ถูกหนู
นี่ถูกแน่นอนเลยเนี่ย ไอ้ช่วงนอนฝันมาได้ไปโรงเรียนขับรถมีเป็นรถแห่ด้วย
ใช่ไหม
ไม่เป็นหกล้อนั่งเป็นรถแห่เซลงงเซล
คันนี้นะ
เออ
เฮ้ยแสดงว่าไม่ใช่คันนี้แล้ว
ไอ้นี่ไม่รู้อ่ะเสื้อใครอ่ะ
เสื้อผมอะครับใช่ไหม
เออเสื้อผมก็หายอันหนึ่ง
เออเสื้อผมเสื้อผมพี่เสื้อผม ลูกไอ้เล็กเล่นนะเช็ดรถกูจนละลายหมดอ่ะ
เออเกียร์สวัสดิ์
ไปแจ็คหายไปแจ็คไม่มี
นี่ครับ ล้างเมื่อคืนน้ำเข้าท่อ
มาเล่าคุณนะ
สตาร์ท ฮะ
มึงมาเล่าคุณ
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
พี่ดูเอานี่เช็ดเช็ดถูถู
มึงเห็นหลักฐานไหมเนี่ยมึงล้างยังไม่ถึงนี่เลยมึงล้างแค่เนี้ยเดี๋ยว
การนั้นมันจมดินไง
ปั๊บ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 ติดแค่นี้แน่นอน
มันจมดินไง
นี่เอาดิเอา
มันเป็นตอนกลางคืนพี่แล้วบ้านผมไม่มีไฟด้วย
อันนี้อ่านออกเลยว่าถูยังไงปั๊บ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 ติด อันนี้อ่านออกรู้เลยว่าทำอะไรปลาน้องเกลียวไม่เข้าข้างเลยนะ
วันนี้เนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกพี่ว่าน้ำมันขัง นะ
กระทะเขาเป็นลุม
ไม่เหมือนน้องพี่นะ ดูล้อหน้าล้อหน้ายังมีน้ำขังเลย สัมภารกก็ไม่ได้เอาอะไรลงสักอย่างเลยนะครับ มาก็มาอย่างนี้เลย หลุดหมดแล้วมั้ง เออ เหมือน ไอ้คันนู้นเป็นพ่อคันนี้เป็นลูกเนาะ ดูแต่ข้างหลังมันยังใหญ่เนาะนี่เนาะ
ตัวใต้ตัวทำไมเพื่อนถึงแฟน
ฮะ มันจะอันเยอะชิดโลอันบุญโลเนี่ย เลื่อนมันจะเป็นคราบ
งาน คิดก็พอ
ไม่ได้ขี้เกียจคือเมื่อคืนแบบมันกดดันไงมันใช้เวลาเยอะ ว่ามือตื้อปรูปิงบึบเลย ตื้อนะ ริบบิ้นเจ้ายักษ์มีข้างเดียวนะครับ อันดะทองก็จองทีนี่เอง <laughs>
ที่นั่นไม่เล่นละเล่นไหนมีตะการนะเล่นแบบเป็นเล่น
อันนี้ปลาอุ่ยวะ ฮะ นี่
จะพุ่นเลย
เออวี
ดอกมาดอกเจนมันเลยที่เราเขียน
เสียบไว้เฉยๆนี่นะ สลับ มีวันดอกหน่อย
นี่จะ
แต่นี่กี่เชื่อมเลยแน่เด้อรอยเชื่อมนี่มันหักเลย
ปัญหาหน่อยเขาจะเทียบขึ้นนะ
นี่ก็เป็นบ้านของเถ้าแก่ต้อมนะฮะ ก็สะอาดอยู่นะครับ ข้างหน้าสะอาด แต่พวกบังฝุ่นนี่ล้างไปแล้วมันติดดินนะครับ ได้ถูถูขัดขัดไปข้างๆหน่อยๆเองครับ ว่าเมื่อคืน คนล้างมันซึมแล้วครับ ซอยดอบเลย โอ้ย ติดมือข้างนอกเลย แจ๋ว กรอยข้างกรอย
แดงงามคือขาด
ตีก็มันสาดไง ท่ออันเนี้ย น้ำมันเข้าท่อไง แล้วตอนเราสตาร์ทมันสาดออก
ทางนี้
รอมุฟัง รอมุฟัง นี่ครับ คนล้างรถ ให้ทอธงฉีดๆ ให้ครับ ล้อหน้า ล้อหน้า แจ๋ว ว่ามือใดอ่ะ <coughs> ขนอง ขนอง ตัวแต่งตีสายยางเลย แค่นี้ตัว เหมือนกันนะครับ ล้อหลัง ล้อหน้า กรอย กรอย นู่นติดมุ้ยนะ
ไม่เหมือนอันนั้น ไม่เหมือน
เดินขึ้นนอกหน่อย
ข้างหน้ามีอันเดียว ข้างหลังมีเป็นสอง
แจ๋ว
เอาตะแกรงปลื้มไป มันเรียบสะอาดแล้วดีจัง ไปไหน นายรถมาแล้วไงวะ
เหี้ย เรามีเวลาล้างน้อยไง พอ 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 ดันเลย มือ ว่าท่อนี้ทำไมควันออกวะ เอาให้สะอาดนะ เอาให้สะอาด แจ๋วเลยครับ เนื้อมือหนูน้ำขัง ฮะ แจ๋วเลยนี่ <coughs> นักกระโตบไหมวะ ฮะ อายุตัวไอ้หมูไร เดี๋ยวถูบังฝุ่นหน่อยครับ มา เฮ้ย ร้อย ร้อย
ไม่มีหรอก
อย่างนี้มันต้องเอาอันนั้นถูอ่ะ
ยัง เอาสกอตไบรท์อ่ะ
ฮะ
เอาสกอตไบรท์ไอ้ที่ล้างจาน ไอ้ฟอยล์ขัดล้างจานอะ ฟอยล์ขัดหม้อล้าง
เออ ก็นั่นแหละ ไม่ต้องหยอดนู่นโดนดิ โดน โดน แต่บ่ไปรีบโดนนี่
ไม่ไรกล้วยต้นหอบ
โอ้ เยอะแยะ คัดไม่ออกเนาะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นอนัทเหวบรอหกล้อซิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผม